พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งยิ่งใหญ่ของ Kawasaki ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์แปดรุ่นเข้าสู่ตลาดเมืองไทย โดยในช่วงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้มีการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ในตระกูลนินจาซีรีส์ทั้งหมด ห้า โมเดล และล่าสุดวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ผ่านมาได้มีการเปิดตัว Z Series หรือว่า Z Model อีก สาม รุ่น ประกอบไปด้วย Z หกห้าศูนย์ Z เก้าร้อย และ Z หนึ่งพัน โดยในช่วงแรกของการแถลงข่าวได้มีการเชิญคุณกฤษณะภาคีแพทย์ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายขายและการตลาดของ Kawasaki ขึ้นกล่าวเป็นคนแรกครับ
กับผมกฤษณะภาคีแพทย์นะครับ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ทางพี่ๆนะครับได้เสียสละเวลาอันมีค่านะครับ มาร่วมงาน Press Conference นะครับของเราในวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะมาคุยในรายละเอียดนะครับ ผมต้องขออธิบายหรือเท้าความนะครับในประวัติของ Z มาก่อนนะครับ Z เนี่ยมีมาอย่างยาวนานนะครับ Z เกิดขึ้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ก็ประมาณ สี่สิบสี่ ปีมาแล้วนะครับณตอนนั้นนะครับโมเดล Z นะครับที่มีความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ ก็เป็นที่เราเรียกกันว่า แซด วัน Z ตอนนั้นถือกำเนิดมาด้วยเครื่องยนต์ เก้าร้อย ซีซี สี่ สูบ Double Overhead Camshaft นะครับ เป็นรถที่มีความเร็วที่สุดในยุคนั้นสมัยนั้น Z นะครับถูกพัฒนานะครับ develop นะครับมาจากวิศวกรนะครับที่มีความรู้ความสามารถนะฮะจากสนามแข่งนะครับนะฮะดังนั้นเนี่ยมันยังคงเป็นความที่มี exclusive ของตัวตนนะครับของรถในตระกูล Z นะครับ ในวันนี้นะครับเราเองต้องการที่จะ จัดงานครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะ โชว์ถึงผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ อย่างที่ทางคุณสุธีกับคุณชนรงค์ได้บอกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นรถในสไตล์ naked นะครับที่เราจะเรียกว่าในตระกูล Z นะครับซึ่งรถในตระกูล Z วันนี้นะครับก็จะมีอยู่ทั้ง สาม รุ่นนะครับสามโมเดลด้วยกันนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
Kawasaki ทำการเปิดตัวรุ่นแรกในวันนั้นก็คือ Z หกห้าศูนย์ ทั้งสองแบบครับ แบบ standard และแบบติดตั้งกระเป๋าหลัง รวมถึงกระเป๋าคาดถัง นี่คือรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขนาดกลาง หกร้อยห้าสิบ ซีซี สองสูบเรียงครับ ทางด้านขวามือของเวทีก็เป็นการเปิดตัว Z เก้าร้อย และ Z หนึ่งพัน โดยสองรุ่นแรกก็เป็น Z เก้าร้อย สองแบบครับ แบบ standard และก็สีพิเศษ Special Color รวมถึง Z พัน รุ่นใหม่นะครับที่ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนั้นมีทั้ง Z พัน ธรรมดาและ Z พัน เอช จี หมายถึง High Grade ที่มีการติดตั้งโช้คอัพหลังแบบ Öhlins รายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรลองฟังกันดูครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็สำหรับงาน Kawasaki ในวันนี้เนี่ยก็เป็นงาน Press Conference นะครับในส่วนของรถในตระกูล Z Series นะครับก็เป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ทางทีมงาน Kawasaki ได้บรรจงนะฮะสร้างสรรค์ผลงานนะครับที่ออกแบบแล้วก็ผลิตนะครับรถในตระกูล Z มาทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันในวันนี้นะครับก็จะขอแนะนำในรายละเอียดดังนี้นะครับนะทางด้านขวามือของผมนะครับก็คือคันสีขาวนะครับจะเป็น Z หกห้าศูนย์ รุ่นที่สองเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ผม ยืนอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงข้างๆผมนี่นะครับก็จะเป็น Z เก้าร้อย นะครับส่วนรุ่นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นรุ่นด้านหลังของผมนะครับก็จะเป็น Z พัน อาร์ นะครับ Z พัน อาร์ เนี่ยก็จะมี จะมีจุดเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นโช้ค Öhlins นะครับโช้คหลัง Öhlins นะครับ แล้วก็อุปกรณ์การช่วยเบรกนะครับหรือคาลิเปอร์เนี่ยเราใช้ของ Brembo นะครับที่เป็นสเปคเดียวกันกับ เอช ทู นะครับแล้วก็ไมมิเตอร์ที่ออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับแล้วก็สีสันใหม่นะครับ
Kawasaki เริ่มต้นรหัส Z หกห้าศูนย์ เป็นครั้งแรกนะครับทดแทนรุ่น อี อาร์ หก เอ็น โดยได้มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน นี่คือ Z หกห้าศูนย์ ที่มีรูปโฉมดีไซน์คมเข้มเร้าใจ ไฟหน้าตาเพชรแบบ multi-reflector พร้อมด้วยหน้ากากแบบใหม่ นี่คือดีไซน์ที่อาจจะแตกต่างไปจาก อี อาร์ หก เอ็น ในช่วงที่ผ่านมา โครงสร้างตัวถังรุ่นนี้เป็นแบบ trellis frame ท่อเหล็กกลม สานไขว้ไปมานะครับ โดยน้ำหนักเบาเพียงแค่ สิบห้า กิโลกรัมเท่านั้น เครื่องยนต์ สอง สูบเรียงบล็อกเดิมครับ แต่ได้มีการปรับเรื่องของแรงม้าลดลง สาม แรงม้า อยู่ที่ หกสิบเก้า แรงม้า ขณะที่สวิงอาร์มแบบอลูมิเนียมชุดใหม่ น้ำหนักเบานะครับ รุ่นนี้สังเกตดูเห็นชัดเจนว่าน้ำหนักเบากว่าเดิมถึง ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ ถ้าเป็นรุ่นของ เอ บี เอส จะน้ำหนักเบากว่า สิบเก้า กิโลกรัม ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นนะครับ Kawasaki ประสบความสำเร็จกับรุ่น อี อาร์ หก เอ็น อย่างมากมาย ซึ่งก็คาดว่า Z หกห้าศูนย์ นั้นจะมาสานต่อความสำเร็จของ อี อาร์ หก เอ็น อย่างแน่นอน โดยวางราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสามพัน บาท แพงกว่า อี อาร์ หก เอ็น นะครับ ห้าพัน บาทด้วยกัน และคันนี้ก็คือรุ่นพิเศษนะครับที่ได้มีการติดตั้งกระเป๋าด้านหลัง พร้อมด้วยชิมลมด้านหน้าที่เป็นขนาดเล็กครอบไมล์ไว้นะครับให้ความสวยงาม และเพิ่มความลื่นลมช่วยในการเดินทางไกลได้เป็นอย่างดี จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในรุ่นนี้ก็คือเรื่องของชุดเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับวัดรอบให้ความสวยงาม ขณะเดียวกันนั้นนะครับเรื่องของกระเป๋าคาดถัง กระเป๋าด้านท้ายนะครับที่ให้ความโดดเด่นในการเดินทางไกล ก็เป็นจุดหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง โช้คอัพหน้าเป็นแบบ telescopic นะครับขณะเดียวกันโช้คอัพหลังเป็นแบบใหม่ back link วางตรงกลางนะครับนี่คือดีไซน์ของโช้คอัพที่แตกต่างไปจาก อี อาร์ หก เอ็น รุ่นเดิม หลายคนนะครับที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขนาดกลาง ชอบเดินทางไกล ขับขี่แบบง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องก้มจนเกินไปนักนะครับ ผมคิดว่า Z หกห้าศูนย์ คันนี้จะเป็นรุ่นหนึ่งที่ทำให้ Kawasaki นั้นสามารถสานต่อความสำเร็จได้อย่างแน่นอน จากเดิมที่เคยสร้างความฮือฮามาแล้วกับรุ่น อี อาร์ หก เอ็น สำหรับ Z เก้าร้อย นั้นก็จะมาทดแทนรุ่น Z แปดร้อย ในอดีตที่ผ่านมา ในช่วง สามถึงสี่ ปีมานี้นะครับต้องบอกเลยครับว่า Z แปดร้อย ได้สร้างปรากฏการณ์ถล่มทลาย เรื่องของรูปแบบดีไซน์ที่สร้างความเร้าใจเป็นอย่างยิ่ง หลายคนทราบดีครับว่า Aggressive Design นั้น Kawasaki เป็นผู้นำให้ความเร้าใจดุดันก้าวร้าว และนี่ก็คือชุดไฟหน้าที่เป็นสไตล์เอกลักษณ์ของ Z แปดร้อย ในอดีต มีการพัฒนาต่อเนื่องเป็น Z เก้าร้อย ในวันนี้ให้ความดุดันเพิ่มขึ้น นี่คือสีพิเศษครับ เป็น Special Color สีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงิน มาพร้อมกับลายกราฟิกใหม่นะครับ แล้วก็มีฝาครอบเรือนใหม่หรือว่าบังลมเล็กๆด้านหน้า ให้ความเร้าใจนะครับ แล้วก็เดินทางไกลได้ดีขึ้น นอกจากนี้แล้วยังมีปลั๊กไฟชาร์จ สิบสอง โวลต์แบบ ดี ซี มีกาดหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ยังมีกันล้ม แหวนกันเครื่องยนต์ กันล้มที่ล้อหน้า แผ่นกันรอยขีดข่วนที่ถังน้ำมัน รวมถึงแผ่นกันลื่นที่หัวเข่านะครับ นี่คือรถมอเตอร์ไซค์ Z เก้าร้อย Sport Naked เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง ที่ให้พลังแรงม้าสูงสุดเพิ่มขึ้นกว่าเดิม ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า ขณะที่ Z แปดร้อย ทำได้ หนึ่งร้อยสิบสาม แรงม้าเท่านั้น ราคาของ Z เก้าร้อย รุ่นใหม่นี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่คือราคารุ่น Standard ส่วน Z เก้าร้อย สีพิเศษคันนี้สีน้ำเงินนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แพงกว่าสี Standard อยู่ที่ สามหมื่น บาทด้วยกันนะครับ นี่คือมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขนาดกลางอีกรุ่นหนึ่งที่ถือว่าจะมาช่วยสร้างสีสันให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ในปี สองพันสิบเจ็ด อย่างแน่นอน จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเด่นชัดในตระกูล Z ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของชุดไฟท้าย แอล อี ดี ที่เป็นอักษรตัว Z นะครับ ต้องถือว่าเป็นความเร้าใจ เป็นสัญลักษณ์เฉพาะที่มีความโดดเด่นนะครับ เฉพาะตระกูล Z เท่านั้น และคันสุดท้ายก็คือ Z พัน และ Z พัน เอช จี หรือว่า High Grade นั่นเอง สำหรับ Z พัน ของปี สองพันสิบเจ็ด นั้นนะครับ ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ในตัว Standard นั้นนะครับ ก็ยังคงนะครับใช้เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง เหมือนเดิมนะครับ ดีไซน์ก็ไม่แตกต่างไปจากเดิม ขณะเดียวกันนั้นถ้าเป็นรุ่น เอช จี หมายถึง High Grade ก็จะมีการนะครับใส่ชุดดิสเบรกหน้าของ Brembo รุ่นเดียวกันกับที่ใช้ใน Ninja เอช ทู อาร์ ให้ความโดดเด่นเร้าใจ และจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากก็คือโช้คอัพหลังแบบแก๊สของ Öhlins มาตรวัดความเร็วชุดใหม่มีไฟบอกตำแหน่งเกียร์ แถบวัดรอบเริ่มตั้งแต่ สี่พัน รอบเป็นต้นไป มีนาฬิกาบอกนะครับ ตั้งได้ สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เครื่องยนต์ของ Z พัน ได้มีการปรับปรุงระบบไอเสียใหม่ ตั้งค่า อี ซี ยู ในการจุดระเบิดใหม่นะครับ และมีการติดตั้งกล่องดักไอระเหยของน้ำมันเชื้อเพลิง Evaporative นอกจากนี้แล้วยังมีการปรับเปลี่ยนกระจกสองหลังใหม่ ก้านคลัตช์ปรับระดับได้ ห้า ระดับด้วยกัน เปิดราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาท และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Kawasaki กับการเปิดตัว Z Model ทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน เอาละครับ เวลาของรายการก็หมดลงแล้ว พบกับรายการกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ผมสุรชัยพันธ์เพิ่มพูนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ